บริษัททั้งหลายวันนี้วันที่8มกราคม2532การเว้นการบันทึกมาสไลดยวันเพราะป่วยมากแต่ก็ไม่เป็นไรร่างกายดีขึ้นเยอะประสาทต,ต่างๆรอบๆร,ร่างกายรู้สึกว่าดีขึ้นมากแต่ว่าส่วนสำคัญมีอยู่ที่ท้องท้องยังแย่มากปวดมาก วันนี้ปรากฏว่าร่างกายมันปวดท้องและก็มีเสมหะมากความจริงบรรดาท่านพุทธบริษัทรายการนี้เป็นรายการธรรมะแต่ถ้อว่าที่มาบอกวันนี้ก็เพราะว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังก็ดีหรือผู้อ่านก็ดีจะได้ทราบว่าธรรมะจริงๆที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็คือให้เข้าใจในขันห้าจงยันหลงว่าขันห้าเที่ยงขันห้าไม่มีทุกขันห้าไม่สลายตัวยาธรรมานิบรรดาท่านพุทธบริษัทมีทุกคนที่เข้ามาในวัดที่มาหาด้วยศรัทธาต่างก็ปรารภว่าขอหลวงพ่ออยู่น,นานๆเป็นร่มโพล่มไทรขบรรดาลูกหลานต่อไปแต่ความจริงท่านทั้งหลาย ต้นโพหรือต้นไซที่ท่านต้องการอาศัยจร,จริงๆแล้วมีสาขามากแต่ถ้าว่าภายในต้นถูกปลวกกัดคือไส้ของต้นโพถูกปลวกกัดนั่นได้แก่กระเพาะลำไส้ไม่ดีก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าร่างกายนี้จะทรงได้ตลอดการตลอดสมัยหรือไม่ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ก็มาคุยกันต่อไปทั้งตามความเป็นจริงเมื่อกลับจากซอยสายลมบรรดาท่านพุทธบริษัทขณะที่ไปซอยสายลมป่วยมากแล้วก็อาการป่วยยังไม่ขอเล่าให้ฟังขึ้นมาจากการรับแขกด้วยการแนะนำธรรมะก็พบกับหมอหมอ้ารมาคอยตลอดเวลา <c oughs> นั่นอยูน่ในผ้าเจรูน นักคณะของท่านแต่ว่าพอกลับมาถึงวัดวปนท,ที่ที่เจ็ดมกราคมคือวันนี้ขณะที่ตอนเช้ามอนงงมากก็อนอนภาวนาคิดว่าร่างกายอาจจะตายก็ได้ท้องก็ปวดจัดเสมหะก็มากแต่ด้วว่าสิ่งที่ปรากฏกายขึ้นเป็นพิเศษ ขณะที่ภาวนาไปใกล้เวลา4โมงเชา้าหรือใกล้เวลา10นาฬิกาก,รจจรก็รายกฏไจิตตกวูบลงจากนิบอนมีอารมณ์สว่างสวยเห็นร่างกายของตัวเองนอนอยู่แต่ร่างกายนั้นตัวใหญ่มากร่างกายสมบูรณ์ทุกอย่างผิวพรรณสวยสดงดงามผิวขาวเหลืองมีแสงสว่างออก แต่สองมือกลมขมับแสดงว่ามีการปวดที่สามากนอนลุกไม่ขึ้นพร้อมๆกันนั่นก็มีภาพไก่ตัวเมียเป็นแพร่ภาพไก่ประเภทไก่ชน <c oughs> สีน้ำเงินแก่ค่อนข้างดำมีลายเป็นจุดๆลายขาวเป็นจุดๆขาวทั้งตัวยืนอยุดเหนือศรษะตอนนั้นก็มีเสียงกังวานดังมา จากข้างบนเป็นเสียงค่อนข้างใหญ่แต่กวานมากเพราะมากเพราะว่าจงบทเนนจงบทเนนจงบทเนนเ <c oughs> <c oughs> มื่อฟังเสียงแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คิดในใจว่าเพราะอะไรก็คิดว่าการที่ป่วยคราวนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นมาเดือนเศษอาการป่วยพิเศษคือมันหนักที่ทิศามากล้วก็ป่วยขมับ ถึงเวลาใกล้มโมงเย็นก็ปวดขมับทนไม่ไหวแล้วพุมพลันที่สามากที่สะหนักลุกขึ้นก็มึนงงขาไม่มีแรงเดินโซนจะล้มอาการอย่างนี้มาเป็นมาเป็นเดือนเศษเวลารับแขกบรรดาท่านพู้ธบริษัทก็เป็นธรรมดาอยู่เองจะแสดงการเจ็บป่วยก็เป็นเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์กับผู้เห็นยังใช้กำลังของขันติ ช่วยอดทนมีมีหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติเจอทั้งมีบุคคลบางคนเขาพูดมาให้ได้ยินว่าธรรมานะเป็นคนมีมารยามากความจริงร่างกายไม่เป็นไรแข็งแรงดียิ้มแย้มแจ่มใสแต่บอกว่าป่วยอัน,นี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลกบรรดาท่านพุทธบริษัทอาตมาก,กับท่านก็เหมือนกัน นติโลเกนิทโตที่พระพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าคนไม่ถูกนินทายเลยไม่มีในโลกดะ <c oughs> งนั้นคนเรามีสภาพอยู่อย่างหนึ่งนั่นคือว่าถ้าเขาเป็นขโมยเขาจะไม่ไว้วางใจคิดว่าทุกคนเป็นขโมยไปด้วยถ้าเขาเป็นคนมีมายาเขาก็จะคิดว่าคนอื่นก็มีมายาไปด้วยอาตมาเองก็มีความรู้สึกว่ามีหน้าที่โดยตรง กับบรรดาท่านพุทธบริษัทก็คือแนะนำธรรมะเพราะเวลานี้ก็แก่แล้วบรรดาท่านทั้งหลายจะต้องการรัพยสฝนเงินทองไปเป็นส่วนตัวก็ไม่มีความหมายทั้งนี้ก็เพราะว่าแก่แล้วตายก็ไปไม่ได้มีเท่าไรก็ก่อสร้างหมดแล้วก็สร้างเกินหมดถ้าใช้จ่ายภายในเพื่อบำรุงพระสงฆ์สมณีในวัด ก็เมื่อเห็นภาพไก่ดังนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ใช้กําลังใจควบคุมไวลังใจอดทนต่อการปวดทิ่สา่นทนต่อการบมินงงทนต่อการปวดท้องใช้กําลังขันติเข้าข่มให้รวบรวมกําลังใจด้วยสังขารรูปิทายานก็ใช้กําลังใจคนจนหนึ่งที่เรียกว่าปุกเพนิวาสานุติยาน แล้วก็ยาถากมูตายานนี่เป็นของจริงบรรดาท่านพุทธวิษัทเราพูดกันแบบเปิดเผยก็แล้วกันฉะนั้นเราขอพูดกันแบบเปิดเผยเรื่องจริงก็เป็นเรื่องจริงใครหาโอ,โอติมุสธรรมก็ว่ามาถ้าใครเข้าหาก็ถือว่าเขากับเราครบกันไม่ได้ก็แยกแยกพวกกันอยู่ก็หมดเรื่องกันไปเพราะวิชาทั้งหลายเหล่านี้ไม่จะมีแต่ตัวเอง สอนคนให้ได้มาเป็นแสนแล้วเด็กๆเ,เล็กๆก,ก,ก็สามารถทำได้แต่ท่านที่จะมาโจทย์นแสดงว่าท่านไม่เอาไหนไม่มีความเข้าใจในพระพุทธศาสนาะและก็ไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราไม่ใช่สาวกศาสนาเดียวกันจะยอมรับนับถือซึ่งกันกันเพื่อประโยชน์อะไร อาตมาเกิดมาก็เลี้ยงตัวเองอาศัยบรรดาแทนพุทธบริษัทเลี้ยงตัวก็เพราะอาศัยการสร้างศรัทธาคืรวมความว่าเรื่องอย่างนี้ปล่อยไปเรื่องเกิดมาไรรู้เหมือนนั้นถ้าเรายอมกองรวมมีเรื่องบรรดาแทนพุทธบริษัทก็ไม่ต้องรู้จริงกันละคืวรวมความว่าในเมื่อกเหตุจะไห้นเกิดขึ้นก็ต้องทบทวนใช้ปกเพนิวาสานุติยานก่อน และควบกันด้วยยะถา้ายกมตายานคิดว่าอารอาการที่เกิดขึ้นอย่างนี้มันมาจากไหนชาตินี้ทั้งชาติไก่ตัวเมียไม่เคยฆ่าแต่ที่ฆ่าจริงๆคือไก่ตัวผู้ก็ไม่ใช่ลงมาเองสองตัวในชีวิตนี้มีสองตัวเท่านั้นคนอื่นเขาฆ่าแต่พลอยกินกับเขา ถ้าถามว่ายินดีกับเขาไหมเวลานั้นเป็นเด็กบรรดาท่านพุทธบริษัทในเมื่อผู้ใหญ่เขาแย่ามันก็ต้องยินดีแต่ก็ไม่ใช่ยินดีในการฆ่ายินดีในการกินถ้าจะถามว่าบาปไหมก็ต้องขอตอบว่าบาปร่วมกับบาปกับเขาเราโมทนาความชัว่วการโมทนาความดีได้รับเป็นไปสวรรค์เป็นต้นการโมทนาความบาปมันก็ไปนรกเหมือนกัน ตอนนี้สําหรับไก่ตัวเมียไม่มีในชาตินี้ก็ทบทวนกําลังใจหาเหตุหาผลว่าชาตินี้ไปทําอะไรบ้างใช้กํากลังใจทบทวนตั้งแต่เวลานี้ไปจนถึงความเป็นเด็กก็ไม่เคยเห็นไก่ตัวเมียแบบนี้ตรงความว่าต่อไปก็ทบทวนใหม่ถามถามต่อเขานี้ถามแล้ว การรู้เองนี่รันไดาท่านพุทธบริษัทไม่ค่อยแม่นยำนักบางทีก็พลาดถึงแม้ว่าการสอบถามก็เป็นกันแต่กํากลังใจเขามีอุปกาทควบคุมอยู่ก็พลาดหมนกันต้องทํากําลังใจให้เป็นปกติเมื่อกําลังใจเป็นปกติเขาถามถามว่าไก่ตัวนี้ฆ่าตายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็เสียงกังวลน,นั้นท่านตอบออกมา ว่าไก่ตัวนี้เจ้าฆ่าตายเมื่อสมัยสามชาติที่ผ่านมาคือชาตินี้ไม่นับทิ้งชาติที่เสียกลับเปหนึ่งสองและสามก็ถามว่าในสมัยนั้นเกิดที่ไหนเสียงก็ตอบออกมาว่าเกิดที่จังหวัดอยุธยาในเหตุที่ฆ่าเป็นเพราะอะไรจริงฆ่าอยากกินหรือว่าฆ่าเพื่อโกรธ เสียงนั้นก็ตอบมาพร้อมกับทาภาพภาพในปรากฏชัดว่าเวลานั้นเป็นเด็กอายุประมาณสิบปี <c oughs> เวลานั้นเป็นเด็กวัดท่านบอกว,วัดอยู่ที่หันตราเพียงวัดอายุทยาอาจจะเป็นวัดหันตราก็ได้แต่เพื่อนได้เพียงท่านบอกว,วัดอยู่ที่หันตราเป็นเด็กวัดที่นั่นขณะนั่นเดินไป รายกดว่าเจ้าสุนัขของชาวบ้านมันเข้ามาในวัดเป็นสุนัขดุสุนัขในวัดแต่เลี้ยงกันอยู่เสมอไม่ทําเป็นคนรักสัตว์รักสัตว์รักสุนัขรักเป็ดรักไก่รักหมูเราหารเลี้ยงทุกวันเวลานั้นไก่ฟงหนึ่งกําลังกินอาหารอยู่เจ้าสุนัขมันเข้ามาพอเดินผ่านก็ไปมันก็ไล่โธจะกันขณะนั้นมีไม้ท่อนสั้นๆอยู่ที่มือ ก็คว้างเจ้าสนักเจ้าสนักมันหลบบังเอิญไปโดนไก่ตัวนี้ตายพอดีเป็นไก่ลักษณะเดียวกันเป็นไก่ตัวเมียเป็นไก่ชนสีน้ำเงินถือน้ำเงินแก่แล้วก็เป็นจุดที่ขาวตามตัวเป็นการใส่สวงมากเห็นเ็้าไแล้วก็รู้สึกเสียใจว่าไก่เรารักไม่น่าจะมาตายเพราะเจ้าสนักตัวนี้ก็เข้าไปประคับประคอง นำไปหาพระท่านพระบุญยามให้ทําการปฐมพยาบาลทุกอย่างไก่ก็ไม่ฟื้นในที่สุดเมื่อไก่ตายแล้วคนอื่นเขาจะนำไก่ไปกินก็ไม่ยอมเพราะไก่ฉันรักมากก็ถอนําไก่ไปฝังเวลานั้นมีสตังอยู่หนึ่งไ่พ่อให้ไปเพื่อจุีิวัด <c oughs> มีสตังเหลืออยู่หนึ่งไ่ก็นิมนต์พราทำปัสะกุลเมื่อพระปัสะกุลเสร็จก็ลงมือกับทำการฝัง ตามเรื่องราวท่านไล่ฟังอย่างนี้ก็ติดตามเรื่องต่อไปว่าไก่ตัวนี้เราก็รักและพระก็รักพระในวัดท่านก็ดีมีความรักในสัตว์ท่านจัดอาหารมาก็อาจจะมาเป็นคนเลี้ยงเมื่อเลี้ยงแล้วรายกฏว่าพระก็รักไก่ตัวนี้ตายแล้วไปไหนก็ติดตามเรื่องต่อไป อยากทราบภาพนั้นก็ถามได้ว่าเวลานี้ไก่ตัวนี้ไปอยู่ที่ไหนเป็นเกิดเป็นไก่หรือเกิดเป็นคนหรือเกิดเป็นสัตว์เกิดเป็นดาเกิดนางฟ้าเกิดไหนไม่ทราบเสียงที่กระตอบมาว่าเจ้าจงไปดาวดิงไปที่มาปัญญสิกาที่ประมุกเจ้าจะพบไก่ที่เจ้าข้าฟ้าให้ตายและเป็นไก่ที่เจ้ารักก็ตามเสียงนั้นคิดไปที่ดาวดิง ไปหาท่านปัญญสิกขาที่ประมุตเมื่อไปถึงแล้วก็บยกว่าท่านปัญญสิกขาที่มุเพ่งคอยต้อนรับอยู่ไปถึงท่านก็ให้นั่งอาสนะที่สมควรแล้วคุยกับท่านถามท่านบอกวา่าไก่ที่ฉันคว้างให้ถึงกรืความตายเวลานี้อยู่ที่ไหนท่านปัญญสิกขาท่านบอกว่าถามผิดให้ถามใหม่ ว่าไก่ที่เธอคว้างถึงความตายนั้นไม่มีตั้งใจคว้างไก่มีแต่ไก่ตัวที่เตอตั้งตั้งใจคว้างสุน,นัขแต่เอยไปถกไก่นี่มีอยู่ก็เลยบอกท่านบ่ดตามนั้นแหละคือก็คว้างสุน,นัขตัวนั้นบเอญสุน,นัขหลบไม้ไปถกไก่ท่านก็เชีห้ไปดูนางฟ้าที่นั่งไกลเป็นคนโปร่งบางผิวขาวสวยมากยิ้มแย้มแจ่มใสแต่งตัวสวย เธอยิ้มแย้มพอันหน้าไปหาเธอเธอกย็กยกมือไหวเพื่อถามว่าจ่ฉันได้ไหมเจ้าคะก็เลยบอกว่าถ้าเป็นไก่อาจจะจาได้ภาพไก่ก็ปรากฏข้างเธอเธอก็บอกว่าฉันคือไก่ตัวนี้เจ้าคะ่ะแล้วก็ถามเธอว่าเธอตายจากการถูกขว้างกําลังกินอยู่แล้วเธอมาเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชันเดาดึงได้ยังไงเธอก็ตอบว่าเวลานั้นมี เจอความมีจิตรักพระมากพระทุกองค์ในวัดมีความจิตเมตตาปราณีในสัตว์เวลาพระมาเลี้ยงก็ไม่ต้องเรียกไม่ต้องต้อนทุกตัวเห็นพระก็วิ่งกข้มาหา <c oughs> แล้วก็ท่านเองก็เป็นคนลงมาเลี้ยงฉันก็มีความรักถอาศาัยที่มีความรักในพระอาศาัยที่มีความรักในท่านที่มีจิตเมตตา ขณะที่ถูกขว้างก็มันยังไม่ทันตายทีเดียวความจริงอาการแน่วแน่เกิดขึ้นนั้นยังไม่ตายแต่ว่าก็ไม่ใช่สลบความรู้สึกยังมีอยู่ขณะที่ท่านเข้าไปอุ้มก็ยังมีความรู้สึกเวลานั้นก็รักท่านเวลาที่พระทำปฐมพยาบาลก็มีความรู้สึกรักในพระว่ามีจิตไม่ตาพระลูปตัวไปรูปตัวมาก็มีความรู้สึกคลายจากความเจ็บปวด เมื่อความเจ็บปวดหายไปไประเดี๋ยวหนึ่งจิตใจก็ชุ่มชื่นเวลานั้นจิตออกจากร่างทันทีแต่ก่อนที่จิตี่แต่ก่อนที่จิตจะออกจากร่างก็เห็นนางฟ้าลอยในอากาศเยอะมันเยอะแยะ,ยะมากมีมากมายด้วยกันจิตใจก็รักนางฟ้ามาออกจากออกจากร่างกายก็กลายเป็นนางฟ้าติดตามนางฟ้าพวกนั้นมา ก็ยังได้ถามว่าในเมื่อเธอเป็นนางฟ้าแล้วยังจองเวรจองกรรมฉันอยู่หรือเธอก็ตอบว,ว่าการจองเวรจองกรรมของเธอไม่มีในฉันเพราะว่าฉันไม่มีเวรมีกรรมที่จงจองอาการที่ป่วยไข้มาสบายเป็นกฎของกรรมกฎของกรรมไม่ใช่ไม่ใช่ตัวถูกกระทำผู้ถูกกระทำมีความสุขมีความรู้สึกขอบคุณผู้ช่วยเหลือ ขอบคุณในพระขอบคุณในท่านแต่ทําไมฉันจะจองเวรจองกรรมต่นนั้นมันเป็นกฎของกรรมที่ฉันไม่เกี่ยวข้องเนี่บรรดาท่านผู้ฟังอย่างนี้ทุกคนก็จําไม่ด้วยรายการนี้เป็นรายการธรรมะเื่อการกระทําเราฆ่าปลาก็ดีฆ่าเป็ดก็ดีฆ่าไก่ฆ่างูฆ่าควายก็ตามจงอยานึกว่าเขาไปหูดจองเวรจองกรรม แต่ที่ว่าสิ่งที่เราก็ทากับเราคือกฎของกรรมคือความชั่วที่เราฆ่าเขามันตัวสนองตัวเรารวงความว่าทราบว่าเธอไม่ได้จองถามเธอว่าโหสิกรรมไหมเธอก็ตอบว่าไม่มีกรรมอะไรที่จะโหสิเพราะฉันไม่ถือกฎก็ไม่ถืออยู่แล้วไอ้ฆ่าฉันฉันไม่ได้โกรธไปในเพียงว่าขอให้ท่านปฏิบัติแก้กฎของกรรมให้พ้นไปก็แล้วกันฉันตามช่วย ก็ถามเธอว่าเสียงให้บทเนนเธอจะว่ายัางไงท่านบอกว่าเธอก็บอกว่าต้องบทบทเป็นแก้การแก้ก,กดของกรรมก็ตกลงใจว่าจะบทเนนวันที่19มีนาคม2532เป็นวันอาทิตย์วันนี้ก็ยังไม่ได้ปรึกษากับเด็กนักเรียนแต่การบทเนนนิบรรดาท่านพุทธบรยสัทต,ต,ต้องบทมากเลยกัน เพราะว่ามีบรรดาญาโยมพุทธบริษัททํากฎข้องกรรประเภทนี้ต้องการให้บวชี้ให้สตังมาแล้วก็หลายท่านพระแต่มาเองก็คิดถึงไก่สองตัวท,ที่ที่ร่วมกินกับเขาในชาตินี้ด้วยตั้งใจคิดว่าจะบวชสมณีสักสิบองค์แลือยี่สิบองค์แต่เนนที่จะบวชที่บรรดาแต่พุทธบริษัทไม่รับคนภายนอกจะเอาเฉพาะนักเรียนในโรงเรียน ที่ฝึกฝนได้มโนยิทธิดีแล้วผู้ใดชานโลกีโดยการบวชผู้ใดชานโลกีที่มีอานิสงส์จะเป็นการสนองคุณก็บาปได้นการบวชกี่องค์ยังตอบไม่ได้อย่างน้อยสิบองค์อย่างมากคงไม่เกินยี่สิบองค์หรือถ้ามากถึงยี่ิบห้าองค์หรือสาสิบองค์ก็บวชเอาเฉพาะเด็กนักเรียน ถ้าบรรดาญาโยมขตบริษัทท่านบูญใดจะจ่วมในการบทเนนได้คนได้อันนี้ก็ไม่ประกาศทีร่รใรแต่เพียงในเพียงบอกไว้ว่าบรรดาญาโยมทั้งหลายที่ทําบุญมาแล้วเพื่อในการบทเนนแก้บุญก็ดีจะเป็นการบทเนนใช้กรรมไก่ก็ดีให้ทราบว่าวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสองเวลาหลังเที่ยงทําการบท เพราะว่าวันที่ยี่สิบตอนเช้าอาตมาต้องรีบเข้าไปกรุงเทพไปวัดสามัญญาทำบุญอายุแปดสิบเศษรองจ่าสมเด็จพระตตเปโภตโคสาจารย์ก็เป็นนว่าเวลาลิ้ห้านทีก็คุยกันต่อไปอย่านําเรื่องอื่นเข้ามาแทรกมันก็ไม่พอกลับมาดูทุกสมัยเป็นเด็กที่อยู่หันตราไปอยู่วัดที่หันตราไปเรียนวิชาความรู้ เรียนหนังสืออักขรวิถีอักขรคือตัวอักษรกับพระอาจารย์ที่อาจารย์ชอบเวลานั้นปร,กรากฏว่าในวัดเขามีการฝึกฝึกเพลงอาวุธเด็กรุ่นโตเขาเรียนวิชาการปกครองบ้างวิชาการเกษตรบ้างวิชาหมาหมา,มาวิชาสงครามบ้างพระเวลานั้นมีความรู้ทุกอย่างและก็สอนทุกอย่าง อาตมาผู้พูดเป็นเด็กก็ชอบเรียนวิชาป้องกันตัวคือตาวิชากระบี่กระบองฟันดาบวิชาที่ชอบที่สุดคือการฟันดาบสองมือวิชาอื่นก็ชอบแต่ว่าไม่ชอบเท่าขนาดนี้แต่ว่าขณะที่เรียนอยู่อายุสิบปีปรากฏว่ามีวันหนึ่งนักเรียนรุ่นโตซึ่งก็เรียนวิชาเปล่งอาวุธแต่ว่าวิายามว่างคนหนึ่งจะเป็นคนเกเร <c oughs> ชอบชวนทุกคนทุกคนเล่นการพนันยอดหลุมบ้างเล่นบอลหุ่นบ้างแม่แกเป็นคนเก่งก็กินได้สตางค์ไปเยอะแยะทุกคนก็หมดตัวอาจะมาเองเป็นเด็กเล็กก็ถือไม้กระบ,บองเล็กๆหนึ่งอันขีดไปขิดมากับดิ่นมีสตางค์อยู่สองไผ่ทิพนาน,น,านพ่อก็ไปให้สักทีหนึ่งเธอก็มาชวนเล่นบอลหุน่นก็เลยบอกว่าไม่เล่นเธอบอกว่าถ้าไม่เล่นทิยเต จะได้บอกว่าถ้าเตะผมก็ตีถ้าบอกกับเธอโตกว่าก็ตอบเธอว่าโตกว่าก็ไม่แปลกในเมื่อเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกันวันนี้สุดโย่กันไปโยก่กมาแคก็เตะเอาจริงๆเกง้านขายจะเตะอย่างแรงก็พอดีตีด้วยไม้สวนนัแข่งล้มลงทันทีถึงเกือบเดินไม่ไหว <c oughs> ต่อมาถ้าอาจารย์ชอบก็มาพูดว่าเธอทําไมไม่ทำเขาอย่างนั้น ก็เกลียบราบเรียนใช่บอกว่าในเมื่อเขาเตะผมนี่ครับผมก็ต้องตีเวลาเขาจะเตะผมไม่มีใครห้ามเวลาผมตีเขาแล้วจะมาว่าผมนัม้นมันไม่ไมถูกอาจารย์ชอบท่งงบอกว่าถูกก็ลงความว่าวันหลังท่านพ่อปฏิวัติไปถามความเป็นมาก็เลยบอกว่าโกงผมก่อนผมก็ต้องเอาโตขนาดไหนผมก็ต้องสูง้ <c oughs> ถ้าอาจารย์ชอบท่านก็บอกว่าไอ้หนูรักษาตัวให้ดีนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจงเป็นคนมีบัญญาติีมีพรมิหารสีคือเมตตาความรักกรุณานความสงสารโมตตามีจิตอ่อนโยนนั่เวขาวางเฉยไว้เครื่อกราบเรียนนี้ว่าถ้ากงผมผมไม่เฉยถ้าใครเขาไม่กงผมผมก็เฉยท่านก็บอกว่าท่านก็บอกท่านพ่อ,อว่าไอ้หนูได้มาเอาแน่ท่านก็เลยถามวันเด่นปี ถามวันแปีท่านลงเลขกกักกกกกกก็ไม่รู้ว่าท่านทําอะไรของท่านท่านก็หันมาบอกท่านพ่อบอกว่านี่พี่เลี้ยงให้ดีนะเด็กคนนี้นะถ้าพลาดท่าถ้าเป๋ก็เป๋ฉุดไปเลยถ้าเป็นโจรก็ไม่ต้องจับกันด้วยการหนึ่งถ้าดีก็ต้องดีมากแต่เด็กคนนี้ไปในด้านดีมากต่อไปจะเป็นคนที่มีอํานาจวาสนา แล้วขัน้นี่สุดจะเป็นเจ้าใหญ่ในโตได้แต่ว่าขอให้รักษาตัวให้ดีวันหลังต่อมาท่านพ่อก็บอกว่าอาจารย์ชอบเดิมทีเดียวท่านเป็นทาหารเป็นหัวโมูทะลวงฟันเป็นคนที่ครบเก่งมากไม่เคยมีแผลจากอาวุธของค่าศึกถ้าทะลวงฟันเขาเ้าไปหมู่ไหนหมนั้นก็นต้องแตกตะเจเองถ้าหาผู้เข้าประชาต้องการจะบุก ก็จะสั่งหัวหมูทรงฝันคนนี้นำทหารเข้าตีจุดนั้นทันทีเข้าตีจุดไหนกแกกแตกจุดนั้นและโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชา,าวิชัยสงครามก็เก่งมากการวางแผนเก่งมากท่านพ่อบอกให้ไปขอเรียนจากท่านไม่ที่สุดก็เรียนจากท่านทุกอย่างการเพรงอาวุธท่านก็แนะนําให้หมดท่านอาจารย์ชอบนี่เดิมเป็นทหารและต่อมาก็เป็นโรคนิชาเป็นทหารไม่ไหว ก็เป็นอยู่ในกองเสมนตราต่อมาก็ลาบทเมื่อบทเลย้ยเว่าบ,บทดีใต้ฌานสมาบัติก็เลยไม่ศึกจากพระ <c oughs> <c oughs> ก็บวงความวิชาขั้นต้นก็ได้จากอาจารย์ชอบอหันตราที่ศึกษามาในการนั้นอรบรันรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเวลาเหลือหนึ่งไม่หนึ่งไม่ถึงหนึ่งนาที ก็ต้องขอลาก่อนตอนนี้เป็นนั้นว่าเขาบรรดาแทานพุทธบริษัทเพื่อทราบชีวิตความมาเป็นงแความเป็นมาของคนทุกคนว่าคนทุกคนไม่มีอายเที่ยงมันเต็มไปด้วยความทุกข์โรคภัยไข้เจ็บเป็นของทับรรดาที่ต้องมีกันความทุกข์ใดๆเกิดขึ้นเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านจนขง,ข,งขั้นขันติคือความอดทนอดใจรัะะกษากําลังใจเขาไว้เราถือว่าเรามีความตายในที่สุด แต่ว่าถ้าอยู่อย่างเป็นคนก็อยู่อย่างคนดีถ้าตายไปผีจึงจะเป็นผีดีอาระบรรดาแทนพุทธบริษัทเวลาเหลือไม่ถึงครึ่งนาทีก็เขาลาก่อนข้ความสุขสวัสดิ์ิิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี